วันนี้ก็จะมาอัปเดตชีวิตวันสบายๆในสวนของเราหมาๆแล้วก็แมวๆบ้านเรากันนะ
เหยียบกำลังมุกไป อย่าเหยียบ มันไม่หนาวเหรอ
เพราะว่าวันนี้อากาศดีนะก็เลยย้ายกล้าจากในกระถางเพาะลงกระถางชำสุรพลชัยศรีเองก็ฟิตนะวันนี้ขุดดินแต่เช้าเลยขุดทำไม ก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะย้ายกล้าเสร็จกี่โมงนะ ก็ไปเล่นที่อื่นสิ ตัวเล็กนี้ก็คือน้องพริกไทยนะมาอยู่กับเราชั่วคราวชั่วคราวที่ปาเข้าไปสองเดือนแล้วอาทิตย์นี้ถ้าไปตรวจแล้วไม่เจออะไรแล้วก็จะส่งกลับที่เดิมนะนี่คือเต้าหู้นะหมา วี ไอ พี ที่ทุกคนช่วยกันเลี้ยงไว้
อะไรอ่ะ
วันนี้ก็ค่อนข้างฟิตกันหมดทุกตัวเลยนะไม่รู้เป็นโรคติดต่ออะไรกันหรือเปล่านะตื่นมาขุดดินกันแต่เช้าเลย ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงกับการพยายามลงกล้าผักนะยังไม่เสร็จเลยแล้วเต้าหู้จะลงน้ำทำไมวะน่ะอย่าโคเซ่อ้อย
อย่าคุด
อะไรนี่ทำไรอ้อยครีเหรอ อ้อยช่วยด้วยมีคนขโมยอาหารหมา ขอคืนด้วยจ้าสุรพลใจศรีจะมาขโมยอย่างนี้ไม่ได้นะ
เดินตาม เดินตามถุงกันดีป่ะ ใช้มือนี้จับ
นุชกำลังป้อนนมเบบีนะเพราะว่าช่วงนี้บ้านเรามีเบบีอยู่
ใหญ่มาก แค่เนี้ย
ป้อนนมเสร็จก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะก็เลยให้นุชไปถอนหัวผักเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะต้มจืดหัวผักให้กิน
ก็อ้วนอยู่ก็อ้วนอยู่
โอ้ยแล้วอีนี่ไปเอาคานิว่ามาอีกแล้ว
คน
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแจกจ่ายภาษีคืนสู่ประชาชนนะ
นั่งลง นั่ง นั่งเร็ว
ดูไปดูมาแล้วเนี่ย ทำไมหมาบ้านเยอะจังเลย
คิดว่าเป็น วี ไอ พี แล้วจะกินยังไงก็ได้งั้นเหรอ
น้องสีดำตัวเตี้ยนี้ก็คือหมาแก่
อย่าเพิ่ง
ละเมียดละไมวิ่งดูดู
อีกตัวนะที่เป็นวี ไอ พี ของบ้านเรา
ไอ้แก
ส่วนสีดำขนยาวอีกตัวก็คือ วี ไอพอนะ
เออแค่นั้นแหละ
มีเจ้าของใหม่แล้วแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะมารับนะ
นะ ไอ้ดอง ทำอะไรอ่ะ
ก็เข้าสู่ช่วงเก็บแมวเข้าบ้านนะเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้ว
ทำอะไร
ตอนแรกก็ยังไม่มีใครสกปรกมากนะพอบอกว่าให้รีบเล่นนะจะเอาเข้าบ้านแล้วเท่านั้นแหละ ภาพตัดกันเลยทีเดียว
เชียร์บ๊อบ จ้า โอ้จริงๆกำลังขี้แต่ต้นไม้ โอ้จริงๆอย่างมันก็ยังขาวอยู่นะ บ๊อบโสโครกมาก ไม่รู้จะจ้อดิ ตายแล้วโดยบ๊อบดิ โอ้ตายแล้ว